นี่คลิปปัง1นึ่งแสนวิวขึ้นไปเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าคลิปปังในที่นี้เราความหมายก็คือเราเน้นไปที่1 0 0 0 0แวิวขึ้นไปเนาะเราจะปังแบบมีคนมาดูเรา10,000แวิวอัพได้ยังไงได้จาก2อ,อย่างนี้ก็คือนำหรือว่าตามเทรนเราจะนำเทรนเองเลยก็ได้หรือเราตามเทรนต้นๆก็ได้คลิปปัง10,000แสนวิวเท่ากับการนำหรือตามเทรนบวกกับคลิป คุณภาพก็จะตะโกนทําไมมันเป็นหัวข้อสําคัญต้องตะโกนการทําคลิปคุณภนะาพก็มี3วิธีนะคะเคยได้ยินไหมคําว่าอ um, ัลกอริทึมคือระบบตรวจสอบว่าคลิปมีคุณภาพมากแค่ไหนเจ็ดเทคนิคนําบวกตามเทรนต้องใช้แฮชแท็กที่ t i k t o อดันในสายเราแฮชแท็กของตัวเราด้วยเก็บไว้คอนเซปต์ i ิ k t ตอลเขาจะดันให้ TikTok เนี่ยเป็นเหมือนกับ Google เวลาคนอยากหาอะไรอ่ะ มาหาที่ติ k t ต็อกเหมือนกับว่าเรานึกอะไรไม่ออกเราก็จะไปพิมพ์หาใน Google ใช่ไหมคะช่องเซิร์ชตรงนี้เราก็พิมพ์ได้เลยสมมุติว่านวดหน้าพิมพ์นวดไปมันก็จะขึ้นมานวดผ่อนคลายผู้หญิงแล้วเราก็ไปดูเนี่ยนวดหน้าแค่399ร้อยก้ากากดจุดนวดหน้าเด้งนวดเปิดตาเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นนวดหน้าหมดเลยมีคําว่าแฮชแท็กตรงนี้ด้วยแล้วเราก็ดูวิวได้เลยว่ายอดวิวตรงไหนเยอะเราพิมพ์คีย์เวิร์ดก่อนแล้วไปกดคําว่าแฮชแท็กนะคะแล้วก็จะมี ให้เราเห็นเลยว่า #hashtag ไหนคนใช้เยอะนะเราก็เข้าไปใช้ได้ต่อไปเพลงเวลาที่เราจะดูเพลงฮิตใช่ไหมคะเวลาที่เราถ่ายข้างบนหัวจะมีซาวนะคะกดเข้าไปตรงซาวตอนเราอัดอะ่ะข้างบนหัวเราจะมีคําว่าเพลงเนาะเราก็กดเลือกเพลงพอเรากดเลือกเพลงปุ๊บอะมันก็จะมีบอกเห็นไหมเพลง recommend เพลง playlist เพลงฮิตเพลงกําลังมา ทุกอย่างของเพลงจะอยู่ในนี้นะคะหัวข้อแคปชั่นหัวข้อแคปชั่นคือตรงข้างล่างเนี้ยค่ะที่อยู่กับแฮชแท็กอะแคปชั่นที่เรียกคนดูคือทําให้คนงงทําให้คนอยากรู้ทําให้คนแบบอยากกินเผือกเนี่ยนอนแล้วเหมือนตกจากที่สูงอันตรายไหมแคปชั่นก็สําคัญที่จะทําให้เราเนี่ยนำเทรนตามเทรนได้ด้วยต่อไปเป็นหัวข้อผ่านหัว ตรงนี้เรียกแคปชั่นตรงนี้เรียกพาดหัวก็มีผลเหมือนกันต่อไปก็เป็นการกระทําที่บอกเนาะการกระทําก็คือทําซ้ําๆก็คือชี้แบบนี้ถ้าเขาชี้แล้วเขาได้ยอดวิวเยอะเราก็ต้องชี้เหมือนเขาเอามาเล่นดูนะคะถ้าเราทาครบ1-5ึ่งถึงห้าข้อแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งเราไปที่หน้าฟอยูหน้าฟอยูก็คือตรงนี้ข้างบนหัวหน้าฟอยูเนาะถ้าเราทําครบ1-5ถึงเนี่ยจะส่งไป2อย่างก็คือหน้า for you กับหน้าค้นพบหน้าค้นพบก็คือหน้านี้ของเยียเนี่ยทำทำข้อ1ถึง5คือแบบ เนี่ยสิปีที่ผ่านมาก็ดันมาอยู่ตรงหน้าคนพบคนที่ใช้ t i k t o ็อกทั้งหมดก็จะเห็นเราหมดเลยถ้าเรามาอยู่ตรงหน้านี้เนาะมันขึ้นเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคนคือเราจะต้องมาคลองของแฮชแท็กใดแฮชแท็กหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเป้าหมายของเราด้วยนะนี่คัสแฟชั่นจะก็ติดอันดับที่สิแต่งตัวไปวัดแต่งตัวไปลอยกระทงแต่งตัวไปโรบินสันแต่งตัวไปตลาดแต่งตัวไปเที่ยวคัสแฟชั่นจะจองเรียบร้อยแล้ว เข้ามาต้องเจอเกียนะคะ3วิธีทําคลิปคุณภาพใครจะตรวจคุณภาพเราก็เป็นระบบตรวจคุณภาพของ TikTok อกอกริทึมนะคะเป็นระบบการให้คะแนนถ้าได้คะแนนเยอะก็มีคุณภาพการที่ได้คะแนนเยอะต้องมีคนกดติดตามมีคนกดหัวใจ มีคนคอมเมนต์มีคนแชร์ทั้ง4ข้อนี้เนาะ engagement ก็คือการมีส่วนร่วมเนาะหนึ่งก็คือต้องมีส่วนร่วมทําคลิปให้มีคุณภาพแบบที่2ก็คืออันนี้เป็นเสียงทิกตอกเสียงทิกตอกจะต้องประมาณนี้เนาะคลิปที่มีคุณภาพแบบที่2นะคะก็คือดูจบดูจนจบเลยถ้าสมมติว่าเราดูกลางๆแล้วเราก็ปัดละไม่ไม่ดูละแบบเนี้ยเขาก็ถือว่าเป็นคลิปเป็นคลิปไม่มีคนดูไงเทคนิคก็คือทําแค่1ิบห้าวิบางคนห้าวิก็มีแบบงงๆแล้วแบบว่าได้ความมีคุณภาพสูงมากเลย ทำคลิปห้าวิแล้วคนแบบดูแล้วดูอัลกอริทึมบอกว่าโอ้เยี่ยมมากดูแล้วดูอีกเยี่ยมมากเยี่ยมมากคือห้าวิวนไปอยู่อย่างนง้นนะเนาะหลักแสนหลักล้านวิวก็มีก็ทําสั้นๆให้คนดูจนจบแล้วก็ดูซ้ําก็เหมือนกันดูซ้ําก็ทําสั้นๆให้คนดูซ้ํานะคะอ่ะสามอย่างนี้ก็จะทําให้มีคุณภาพ